สวัสดีชาวธาตุดินนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมคนที่นิ่งเงียบไปนะคะ จะมาอ่านพลังงานให้กับคุณเพื่อนๆกันนะคะ จะมาดูกันนะว่าเรื่องราวของคุณนะคะ กับคนที่นิ่งไปแล้วเงียบไปแล้วจะเป็นยังไงกันต่อไป ชาวธาตุดินก็คือชาวราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะคะ ขอดูเรื่องราวก่อนนะคะว่า เกิดอะไรขึ้นเนาะ ทำไมถึงนิ่งไปเงียบไปนะ ตัวคุณกับตัวเขา เรื่องราวเป็นอย่างไร The Strength อะ มีเรื่องของการใช้อีโก้กันนะเนี่ย ใช้อีโก้ มีเรื่องของการเอาชนะกันนะคะ ไม่ยอมกันนะ ไม่ยอม ไม่คุย ไม่เคลียร์ หันหลังให้กัน เงียบแล้วก็เดินจากไปนะ ปัญหาแก้ไหมไม่ได้แก้อะไรเลย เพราะว่าต่างคนต่างก็มีอีโก้อะนะคะ เนี่ยทะเลาะกันนะเนี่ย บางท่านทะเลาะกัน ทัศนคติไม่ตรงกัน คุยกันอยู่ๆ แล้วก็ทะเลาะกันนะคะ ไม่รู้ว่า มันเป็นแบบเรื่องอะไรอะเนาะ แต่เหมือนมันเป็นแบบเรื่องเล็กๆ เรื่องจุกจิก เรื่องหยุมหยิมอะ แล้วอยู่ๆ ก็คือเหมือนแบบ ทะเลาะกันขึ้นมาเฉยเลย แล้วมันก็เป็นประเด็น แล้วก็โกรธโมโห ไม่ยอมกัน ใช้อีโก้ใส่กัน เอาชนะกันไปเลยอะนะคะ นะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ถามว่าได้คุยอะไรกันไหม ได้เคลียร์อะไรกันไหม ไม่มีอะไรเลย เงียบ เงียบนะคะ แล้วก็เหมือนตัวคุณรู้สึกน้อยใจเขาด้วยนะ ที่เขาอะ ไม่ง้อคุณเลย เขาแบบไม่แคร์ความรู้สึกคุณเลย เขาปล่อยคุณทิ้งไว้อะนะคะ ให้คุณอยู่กับความเงียบอยู่กับความเหงาอะนะ โดยที่แบบไม่ได้รับคำตอบอะไรจากเขาเลย ตัวเขาก็ไม่ได้ take action อะไรเลย คุณรู้สึกเหมือนแบบน้อยใจ รู้สึกเหมือนว่าที่ผ่านมาเราแบบ ว่าทำดีทุกอย่างนะ แต่ทำไม เขาแบบใจร้ายกับเราอะเนาะ รู้สึกเหมือนถูกทิ้งขว้างนะคะ คุณรู้สึกน้อยใจเขามากๆนะ เหมือนที่ผ่านมาตัวคุณนะทำดีกับเขาทุกอย่าง คอยเป็นห่วงเป็นใยเขาดูแลเขา เอาใจใส่เขาสม่ำเสมอกับเขา คอยช่วยเหลือคอย support เขาตลอดเลยนะคะ แล้วเวลาที่ตัวเขามีปัญหาหรืออะไรก็ตามอ่ะ เขาหันมาเมื่อไหร่เขาก็เจอคุณนะ แต่พอมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ เหมือนคุณรู้สึกว่าแบบพอหันไปอ่ะ อ้าว เขาหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ หรือว่าเวลาที่คุณมีปัญหานะ หันไปเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเจอเขาเลย มีแต่คุณคนเดียวนะ ที่ต้องจัดการปัญหาของตัวเอง เหมือนเขาจะอยู่กับคุณก็เฉพาะตอนที่มีผลประโยชน์ หรือว่าจะอยู่กับคุณก็เฉพาะตอนที่เหมือนแบบ เขาได้อะไรจากคุณน่ะนะคะ เนี่ย ตัวเขาอะหันมาเมื่อไหร่ก็เจอคุณ แต่ตัวคุณหันไปเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเจอเขาเลย ไม่เคยอยู่กับคุณเลยนะคะ ในยามที่คุณแบบมีปัญหา ในยามที่คุณแบบเดือดร้อนลำบาก เนาะ เหมือนแบบว่าจะร่วมแต่สุขนะ แต่ทุกข์เนี่ยไม่ร่วมนะคะ หายไปแล้วนะ อือฮึ โอเค ตัวคุณเองอะนะคะ ก็หยิ่งในศักดิ์ศรีเหมือนกันเนอะว่าไม่เป็นไร เราดีกับเขาขนาดนั้น แต่ถ้าเขาไม่แคร์เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเราก็ไม่เป็นไร เหมือนคุณก็ ไม่อยากจะสนใจด้วยแล้วอะนะคะ ไม่ง้อก็ไม่ง้อ ไม่ตามก็ไม่ตาม ไม่คุยไม่เคลียร์ก็ไม่เป็นไร ตัวคุณเองนะคะ ก็ เหมือนแบบใจแข็งแล้วอะเนาะ ที่ผ่านมาดีกับเขามาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็บางท่านน่ะนะ เหมือนคุณ รู้สึกว่าไม่มีเขาเราก็อยู่ได้อะ เพราะว่าตอนที่มีเขาอยู่เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยนะ ตอนที่คุณลำบากอะไรอะ ใช่ไหมล่ะ เขาไม่ได้มาสนใจเป็นห่วงเป็นใยอะไรคุณเลย ไม่ได้อยู่เคียงข้างคุณเลย มันก็เหมือนอยู่คนเดียวมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะเนาะ ฉะนั้นถ้ามันจะต้องอยู่คนเดียวจริงๆอะ มันก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรแล้วแหละนะ บางท่านก็อาจจะ เริ่มแบบโอเคแล้วอะเนาะ ไม่มีเขาก็ไม่เป็นไร มีก็เหมือนไม่มีนะ อยู่คนเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างในชีวิตเหมือนว่าตัวคุณก็ฝ่าฟันทุกอย่างมาได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วอะนะคะ จะมีเขาไปทำไมอะเนาะ นะ บางท่านก็เหมือนแบบพยายามแบบคุยกับตัวเอง ปลอบใจตัวเอง แต่บางท่านก็อาจจะรู้สึกเหมือนแบบยังน้อยใจอยู่นะ เหมือนยังอยากให้เขาแบบแคร์เรา ยังอยากให้เขามาง้อเราอยู่ แต่เขาไม่มาสักทีหนึ่ง เพราะว่า เขาเป็นคนที่อีโก้เยอะนั่นแหละนะคะ โอเค เรื่องราวประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีสิงห์กับชาวราศีเมษขึ้นมานะคะ เนี่ย เหมือนตัวคุณน่ะ เจอคนที่เขาแบบว่าอีโก้เยอะ อีโก้สูงปรี๊ดเลยนะ ต่อให้เขาจะทำผิด ต่อให้เขาจะทำอะไรไม่ดี เขาก็คิดว่าตัวเขาดีอ่ะ เขาก็คิดว่าตัวเขาแบบ ดีแล้วถูกแล้ว ถูกเสมอ ไม่เคยผิดเลยอะไรแบบเนี้ย แต่คนที่ผิดนะคือคุณนะ นะ เหนื่อยเนาะ ไปเจอคนที่เขาอีโก้สูงปรี๊ดแบบเนี้ย น่าเหนื่อยนะ เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนอะ ทีนี้มาดูซิพลังงานของเขาคนนั้นนะ คนที่นิ่งเงียบไปแล้วนะคะ ตอนนี้ตัวเขาเป็นอย่างไรพลังงานของเขานะ เป็นอย่างไรบ้าง เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณอะ ในความนิ่งเงียบเนี่ยอะตัวเขาเป็นอย่างไร ตัวเขาก็เป็นคนที่อีโก้เยอะจริงๆนะเนี่ย อีโก้เยอะนะ ไม่ผิด ไม่ผิด ไม่ยอมรับผิด ไม่รู้สึกผิด ไม่ได้คิดว่าตัวเองผิด ยังไงวะเนี่ย โอ้ย คุณไปคบกับใคร คุณไปเจอใครเนี่ย อะ แต่เหมือนว่าตัวเขาอะ เขาคิดว่าตัวเขาไม่ผิดจริงๆนะ เขาคิดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะ เขาคิดว่าเขาแบบ ทำดีแล้วทำถูกแล้วอะ ตัวคุณนั่นแหละที่ผิดอะนะคะ เหมือนเขาก็เป็นคนที่แบบว่า เอาแต่ใจตัวเองนะ ดื้อ ชอบบงการ ชอบออกคำสั่ง ชอบควบคุม control ในความสัมพันธ์ เหมือนเขารู้สึกว่าคุณน่ะดื้อ คุณน่ะไม่ได้ดังใจ คุณน่ะเหมือนแบบ เหมือนคุณแบบว่า ดื้อกับเขาอะเนอะ เขาพูดอะไรคุณก็ไม่ฟัง หรือว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะไม่ยอมเขาเหมือนอย่างที่ผ่านมา ดูเหมือนคุณแบบต่อต้านเขานะ คุณแบบ เริ่มแบบแข็งข้อกับเขานะอะไรแบบเนี้ย เริ่มหือกับเขานะ มันก็ดูแปลกๆอยู่เหมือนกันเนาะ เขาอยากจะเป็นแฟนคุณหรือว่าเขาอยาก จะเป็น หัวหน้าคุณ หรือเขาอยากจะเป็นแบบ คนบงการชีวิตคุณ คืองงมากนะตัวเขาเนี่ย นะคะ ก็ ถ้าเขาเป็นคนที่อีโก้สูงปรี๊ดแล้วก็เอาตัวเองเป็นใหญ่ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอะนะคะ ต่อให้เขาทำผิดเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองผิดนะ มันน่าเหนื่อยตรงนี้แหละ นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบนี้ทุกคนก็ได้นะ เพราะเหมือนว่าพลังงานของ เขาคนนั้นน่ะ นะ ก็อาจจะเหมือนกับว่าแรกๆเขาก็อาจจะอีโก้เยอะก็ได้ เขาอาจจะคิดว่าเขาถูกเขาดี เขาถูกเสมอ แต่พอเวลามันผ่านไปผ่านไปอ่ะ เหมือนตัวเขาเองอ่ะ ก็อาจจะรู้สึกผิดเหมือนกันนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ รู้สึกผิดอ่ะ แต่เขาก็ไม่ได้ยอมรับ ว่าเขาผิดคนเดียวอ่ะ เหมือนเขามองว่าเขาก็มีส่วนที่ผิด แต่คุณน่ะก็มีส่วนที่ผิดด้วยเหมือนกัน อ่ะ มันก็อาจจะนะ ตัวคุณเองก็อาจจะมีเรื่องที่แบบผิดพลาดไปเหมือนกัน เขาเองก็ผิดเหมือนกัน อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับบางท่านน่ะเนาะ นะ ถ้าเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้อีโก้เยอะมากจนเกินไปจนแบบ เอาอีโก้มาครอบตัวเองไว้ซะจนแบบมองไม่เห็นหัวใครเลยอะไรแบบนั้นน่ะนะ เขาก็ยังแบบเป็นคนที่แบบมีความรู้สึกผิด ยังมีแบบสามัญสำนึก ยังมีความรู้สึกแบบเสียใจอยู่เหมือนกันนะคะ นะ แต่ว่าเหมือนเขาก็เป็นคนที่แบบขอโทษใครไม่เป็นน่ะ คืออีโก้มันค้ำอะเนาะ ขอโทษใครไม่เป็นนะตัวเขาอะ เกิดมาไม่เคยขอโทษใคร ขอโทษใครไม่เป็น คำว่าขอโทษไม่มีในสารระบบ นะ เหมือนเขาก็ เขาเป็นคนที่แบบมั่นอกมั่นใจในตัวเองอะ ไม่ค่อยฟังใครนะคนคนนี้ดื้อ จะบอกว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงอะมันก็ใช่แต่ว่าบางทีอะ เป็นคนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่ฟังคนอื่นบ้างก็ดีเนาะแล้วก็ อีโก้น่ะ วางลงบ้างก็จะดีนะคะ <coughs> ก็ อ่านได้ประมาณนี้แหละเนาะ ถ้าเขาไม่ได้อีโก้เยอะสูงปรี๊ดมากจนเกินไปบางทีเขาอาจจะรู้สึกผิดแล้วก็ เหมือนอยากจะขอโทษคุณแต่ถ้าเขาไม่เคยรู้สึกผิดอะไรเลยเขาก็ไม่มีคำว่าขอโทษอะไรใดๆให้คุณทั้งนั้นนะคะ ตัวคุณเองอ่ะก็ต้องดูด้วยนะว่าที่คุณรู้จักเขามาเขาว่าเป็นคนแบบไหน นะ ก็ลองเทียบเคียงกันดูซิกับที่อ่านพลังงานไพ่ให้ฟังเนี่ยเขาว่าเป็นคนแบบไหน นะคะ ถ้าเขาเป็นแค่คนที่แบบดื้อเฉยๆอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าไม่ได้อีโก้อะไรมากมายเขาอาจจะมาขอโทษคุณก็ได้นะ แต่ว่ามันต้องเป็นการขอโทษที่แบบเขารู้สึกผิดจริงๆอะเนาะ ขอโทษจากใจจริงๆอะนะไม่ใช่ที่แบบว่าขอโทษผ่านๆไปอะไรแบบนั้นนะเนาะ นะคะ แล้วก็สำหรับบางท่านนะ บางท่านเหมือนว่าอาจจะต้องมีเพื่อนมาเป็นคนกลางนะคะ ที่แบบคอยช่วยไกล่เกลี่ย ให้คุณและเขา นะ สำหรับกรณีที่แบบว่าโอเคมีเพื่อนเป็นคนกลางแล้วเพื่อนคนนี้รู้จักทั้งเขารู้จักทั้งคุณ ตัวเขาเองเหมือนว่าเขาจะแบบว่าส่งเพื่อนนะ มาเจรจานะ เพราะว่าบางทีอะถ้าเขา โผล่มาเองมาคุยกับคุณเองอะเหมือนคุณจะไม่คุยกับเขาอะเขารู้สึกแบบนั้นนะ ถ้าเขาโผล่มาเองเหมือนคุณจะแบบไม่อยากคุยกับเขา ก็เลยเหมือนว่าจะส่งเพื่อนมาเป็นตัวแทนนะคะมาเป็นคนกลาง นะ ประมาณนั้น แล้วก็สำหรับบางท่านที่เหมือนกับว่ามันมีการ นิ่งเงียบกันไปหรือว่าตัดจบหรือว่าลดสถานะความสัมพันธ์กันเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่คนรู้จักกัน เหมือนตัวเขาก็ ไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนหรือว่าคนรู้จักกับคุณนะคะ เหมือนเขารู้สึกแบบไม่อะไม่ได้อยากเป็นเพื่อนอะนะอยากเป็นคนรักนะคะ แต่เหมือนเขาก็เป็นคนที่แบบปากแข็งอะไม่พูดออกมาตรงๆอะ คือจริงๆถ้าเขาพูดอะไรให้มันตรงกับใจเขาอะทุกอย่างมันจะง่ายกว่านี้นะแล้วก็ถ้าเขา วางอีโก้ลงได้ แล้วก็ขอโทษให้เป็นน่ะ เรื่องทุกอย่างมันจะง่ายกว่านี้มากๆเลยนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองนั่นแหละเนาะว่าอีโก้ที่เขาถือไว้อะจะถือไว้อีกนานแค่ไหน เนาะจะคิดได้เมื่อไหร่จะปล่อยวางได้เมื่อไหร่อะนะคะ จะรู้สึกผิดได้เมื่อไหร่อะเนาะ นะคะ เหมือนว่าจริงๆแล้วตัวเขาอะก็รักคุณนะ แต่ที่ผ่านมาเหมือนเขาอะรักอีโก้มากกว่าคุณ แต่ตัวคุณก็คงจะรอดูแหละเนาะ ว่าเขาจะมา take action อะไรกับคุณไหมนะคะ ถ้าหากสมมุติว่า คนคนนี้ที่แบบว่าอีโก้เยอะมากอยู่ๆแบบเขากลับมาแล้วเขา มาขอโทษคุณได้อะนะ เหมือนกับแบบ ถ้าเขายอมขอโทษคุณได้จริงๆอะเนาะ มันก็คงเป็นสิ่งที่ออกมาจากใจของเขาจริงๆเหมือนกันนะว่าเขารู้สึกผิดจริงๆนะคะแล้วเขาอยากขอโทษคุณเนาะ โอ้ยดูแล้วเขาแบบเป็นคนที่ดื้อมากจริงๆอะ แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขารักคุณมากกว่าอีโก้ของเขาเขาต้องยอมได้สิใช่ไหมจะมา อีโก้ใส่กันทำไมจะมาเอาชนะกันทำไมอะเนาะถ้าเขาต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาแล้วก็ ไปกันต่อเดินหน้ากันต่อเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ จริงจังมั่นคงชัดเจนอะนะคะเขาต้องยอมลดอีโก้ลงให้คุณก่อนนะคะ เนาะ นะ เขาต้องเลิกเอาชนะคุณ อ่ะประมาณนี้แหละเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าตัวเขาเองเป็นคนที่แบบว่าแบบ ไม่ยอมใครเลยเกิดมาไม่ยอมใครเลยเกิดมาแบบนะ ไม่ยอมใครใดๆทั้งสิ้นอะนะคะ เหมือนว่าสุดท้ายแล้วตัวคุณกับตัวเขาก็อาจจะเป็นได้แค่เพื่อนหรือเป็นได้แค่คนรู้จักกันแค่นั้นแหละนะคะ อ่ะประมาณนี้แหละเนอะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเขาอะ จะต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองได้มากแค่ไหนอะเนาะ <coughs> จะเอาชนะความรู้สึกตัวเองได้ไหมจะเอาชนะอีโก้ตัวเองได้ไหม นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์แล้วก็ชาวราศีมิถุนแล้วก็มี ธาตุดินด้วยกันนะพฤษภกันมังกรมีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อ่ะ เหมือนจริงๆแล้วตัวเขาก็ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันนิ่งเงียบกันแบบนี้หรอกเนาะ เนี่ย อ่ะคงต้องแบบใช้เวลา นะ ให้เวลามันเป็นคำตอบกันแล้วกันนะคะ เนาะ รอดูกันต่อไป ทีนี้มาดูแนวโน้มทิศทางนะคะ จะเป็นอย่างไรตัวคุณกับคนที่นิ่งเงียบไปคนนั้น ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline นะคะ ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยนะคะ แค่อ่านไพ่ให้ฟังเฉยๆ ไม่ใช่ดวงของใครนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอะไรของใครทั้งนั้นนะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ได้นะคะ แต่ไม่ต้องซีเรียสนะ พลังงานบางท่านสลับฝั่งกันได้นะคะ ไปสลับฝั่งกันเอาเองนะ แนวโน้มทิศทาง เหมือนว่าก็ยังดูตึงๆกันอยู่เนอะคุณไม่ทักมาเขาก็ไม่ทักไปอะ ดูเหมือนแบบ ดูแบบว่า ยังตึงๆใส่กันอยู่ แต่ถ้าตัวคุณรู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาฉัน ทำดีหมดทุกอย่างแล้วนะฉันเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วแต่ว่าเขาอะทำตัวไม่ดีกับคุณเลยไม่น่ารักกับคุณเลย เอะอะอะไรก็จะแบบต้องขัดแย้งเอะอะอะไรก็จะต้องแบบเอาชนะคุณให้ได้อะเนาะ ถ้าคุณรู้สึกแบบเอ้ยเราเป็นฝ่ายที่แบบถูกกระทำมาโดยตลอดอะ คุณ นะอาจจะต้องแบบว่าใช้ไม้แข็งเนาะ เนี่ยใช้ไม้แข็งอะใจแข็งกับเขาอะนะถ้าเขาไม่ทักมาคุณก็ไม่ทักไปถ้าเขาไม่ขอโทษคุณ คุณก็ไม่ต้องไปคุยอะไรกับเขาหรอกนะคะ เนาะเพราะว่าถ้าคนที่เขาทำผิดอะแต่ว่าพูดคำว่าขอโทษไม่ได้พูดคำว่าขอโทษไม่เป็นอะ คุณก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่จะต้อง ไปติดต่อหาเขาก่อนนะ นะคะ เหมือนไพ่บอกว่าคุณต้อง เล่นบทโหดแหละเนาะต้องใจแข็งนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคนคนนั้นน่ะเขาก็จะไม่เรียนรู้นะ เขาก็จะคิดว่าเขาทำยังไงกับคุณก็ได้เขาจะทำอะไรกับคุณก็ได้ นะคะ เหมือนไพ่บอกว่าตัวคุณต้องมีการขีดขอบเขต boundaries ที่ชัดเจนกับตัวเองนะว่าใครทำอะไรกับคุณได้หรือไม่ได้ นะคะ ให้เกียรติตัวเองเนาะแล้วก็คนอื่นให้เกียรติคุณยังไงคุณก็ให้เกียรติเขาแบบนั้น ในเมื่อเขาที่ผ่านมาคุณให้เกียรติเขาแต่เขาไม่ให้เกียรติคุณคุณก็ ไม่เป็นไรเนาะแต่คุณจงให้เกียรติตัวคุณเองด้วยการที่ไม่ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาอีกนะคะ เว้นแต่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายที่แบบติดต่อกลับมามาขอโทษคุณกลับมาทำดีกลับมาทำตัวดีกับคุณ กลับมาแบบปรับปรุงตัวเองดีขึ้นนะคะ ถ้าเขาไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็ไม่เป็นไรเนาะปล่อยเขาไว้ตรงนั้นแหละเพราะว่าบางท่านเหมือนว่า มันก็ตัดจบกันไปแล้วอะบางท่านอะเนี่ย ตัดไปแล้วจบไปแล้วหรือว่ามันก็นิ่งเงียบกันมานานแล้วไม่จบก็เหมือนจบ นะคะ โอเคฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเลยอะเนาะว่าเขาอะจะเปลี่ยนแปลงตัวเขา ให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิดมีวุฒิภาวะได้ไหมหรือเขาจะทำตัวเป็นเด็ก เป็นเด็กนิสัยเด็กไม่มีวุฒิภาวะเหมือนเดิม นะคะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมขึ้นอยู่กับตัวเขาแล้วแหละนะคะ เนาะ เหมือนว่าตัวคุณก็คือมีหน้าที่ดูแล้วก็ตัดสินใจถ้าหากว่าเขามาหยิบยื่นข้อเสนออะไรให้คุณ นะคะ เหมือนแบบมาหยิบยื่นข้อเสนอจะมาต่อรองอะไรกับคุณนะ ถ้าคุณโอเค นะ ถ้าคุณโอเคคุณก็รับไว้แต่ถ้าอันไหนที่คุณไม่โอเค คุณอาจจะต้องปฏิเสธบ้างนะคะต้องหัดปฏิเสธบ้างแล้วแหละเนาะ อะไรที่มันไม่โอเคอ่ะไม่ใช่ว่าไปรับมาทั้งหมดนะแล้วเดี๋ยวมาลำบากใจในภายหลังนะคะ ถ้าไม่โอเคก็บอกไปเลยไม่โอเคอันไหนที่โอเคก็โอเคตกลงกันไป นะคะ เนาะเหมือนมันต้อง แบบว่าหันหน้าเข้าหากันแหละ นะ มันจะได้ไม่เกิดข้อพิพาทไม่เกิดปัญหาไม่เกิดความขัดแย้งเหมือนอย่างที่ผ่านมาอีกอะเนาะ สำหรับบางท่านก็คืออาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วด้วยอะนะคะ ถ้าหากว่าตัวคุณอยากที่จะรักษาครอบครัวไว้อะเนาะ นะมันก็ต้องคุยกันตัวเขาอะต้องคุยกับคุณ แล้วถ้าหากว่าตัวเขาเป็นฝ่ายผิดเขาไม่มีสิทธิ์มาต่อรองอะไรกับคุณทั้งนั้นนะคะ โอเคไหมเนาะ นะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายผิดนะ ถ้าที่ผ่านมาเขาแบบทิ้งขว้างคุณละเลยคุณไม่ดูแลครอบครัว นะทิ้งครอบครัวไป ทำตัวไม่ดีทำตัวแย่ นะไม่ดูไม่แล ไม่ใส่ใจไม่สนใจอะไรเลย นะคะเขาก็ไม่มีสิทธิ์มาต่อรองอะไรกับคุณนะแต่ตัวคุณน่ะจะเป็นฝ่ายตั้งข้อเสนอนะ แล้วก็อยู่ที่ตัวเขาแล้วแหละนะคะว่าเขาจะรับข้อเสนอของคุณไหมถ้ารับก็กลับมาได้ถ้าไม่รับก็อยู่ตรงนั้นนะคะเนาะ เหมือนตัวคุณต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองบ้างแล้วแหละ ต้องใจแข็งต้องเด็ดขาดต้องชัดเจนกับตัวเองนะคะ ต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรอะต้องระบุไปให้ชัดเจนเลยเนาะ นะคะ อ่ะประมาณนั้น เนาะ แล้วก็ถ้าที่ผ่านมาถ้าสมมติแบบเขาทิ้งคุณทิ้งครอบครัวไปไม่เคยมาส่งเสียเลี้ยงดูอะไรเลย แล้วอยู่ๆเขาแบบอยากจะกลับมา เหมือนว่าเพื่อนๆบางท่านน่ะ อาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้อยากให้เขากลับมานะแต่ถ้าเขาอยากจะกลับมาส่งเสียดูแลครอบครัวส่งเสียลูกอะไรแบบนี้เหมือนคุณจะรับแค่เงิน แค่นั้นน่ะ แต่ตัวเนี่ยเหมือนว่าแบบยังไม่ไว้ใจอะยังไม่ได้อยากรับกลับมาอาจจะต้องสังเกตอาจจะต้องดูพฤติกรรมกันไปอีกนานนะคะว่าจะไว้ใจได้หรือเปล่าจะให้กลับมาได้หรือเปล่า เพราะเหมือนตอนนี้เพื่อนๆหลายๆท่านก็คือ กลัวเนาะ กลัวว่ากลับมาแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ชีวิตคุณมันแย่จะมาเหมือนแบบทำให้คุณไม่มีความสุขอะนะคะแต่ถ้าเขาอยากจะส่งเสียลูกอะไรก็อาจจะให้เขาทำไป แต่ส่วนตัวเขานั้นก็คือ ต้องดูพฤติกรรม อีกนานนะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะ เหมือนตัวคุณนะ บางท่านเจอคนที่เขาแบบเจ้าชู้อะเนอะคุณเลยไม่ได้อยากให้เขากลับมานะ เหมือนกลัวว่ากลับมาแล้วจะทะเลาะกันอีกมีปัญหาอะไรกันอีก นะคะ แล้วก็บางท่านก็คือเจอคนที่เขาแบบเจ้าชู้แล้วก็แบบว่า กักสถานะความสัมพันธ์ เจ้ายังไงก็ไม่เอา จะจริงจังไหมก็ไม่จริงจังสักที แล้วก็กักกันอยู่แบบนั้นแหละนะคะ จนคุณแบบเบื่อแล้วเนาะ นะคะ ก็สังเกตดูแล้วกันเนาะถ้าเขากลับมาแล้วเขายังกักคุณอยู่อีกนะ ถ้าเขายังกักอยู่อีกเนาะไม่พัฒนาอะไรเลย ไม่ได้มีความชัดเจน ไม่ได้มีอนาคตอะไรเลย คุณสามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียดายเนาะเหมือนว่าตัวคุณนะ ต้องคู่ควรกับคนที่เขา อยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจนกับคุณให้มากกว่านี้เนาะ นะคะ เราต้องรู้คุณค่าในตัวเองก่อนเนาะต้องรู้นะว่าตัวเราต้องการอะไรแล้วไม่ต้องการอะไร คู่ควรกับอะไรและอะไรที่ไม่คู่ควร นะคะ จะได้ตัดสินใจได้อะนะ บางท่านเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ คนทางไกล นะ อาจจะมีเกณฑ์ว่าคนทางไกลจะเดินทางมาหาคุณนะ ถ้าเป็นแบบรักทางไกลกันแล้วมีปัญหาอะไรกันอยู่ นะคะ บางท่านก็อาจจะได้ปรับความเข้าใจ บางท่านอาจจะแบบยังก่อน อาจจะยังนะ อาจจะแบบยังอะยังไม่ได้อยากปรับความเข้าใจอะยังไม่ไว้ใจเท่าไหร่ อันไหนดูซิไพ่ Romance Angel ได้อะไร Playfulness Let go of control issue นะคะ แล้วก็ Deception อ่ะ อย่าใส่หน้ากากเข้าหากันนะ ถ้าอยากจะคุยกันอะนะคะ ต้องแบบ เปิดออกมาเลย อย่าใส่หน้ากากเข้าหากัน พูดกันด้วยข้อเท็จจริงเนาะ แล้วก็ เหมือนแบบว่ามันก็ต้องแบบ คุยกันแหละ คิดยังไงรู้สึกยังไงอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไรมันต้องคุยกันได้สิ มันถึงจะไปกันได้นะคะ อย่ามีความลับต่อกัน อย่ามีอะไรลับลมคมในอยากได้อะไรพูดไปพูดไปนะ ถ้าไม่สื่อสารออกไปมันก็ไม่เข้าใจกันนะคะ ตัวคุณต้องการอะไรอยากให้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหน นะ ต้องสื่อสารออกไปนะคะ บางทีการนิ่งแล้วเงียบอะ แล้วพอมีโอกาสได้พูดแล้วไม่พูดออกไปอะมันก็จะเสียโอกาสนะคะเนาะ แล้วก็อย่าไปควบคุม สถานการณ์มากเกินเนอะอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าอย่าไปซีเรียสมากเกินไปก็ได้ นะ หรือว่าตัวคุณอาจจะแบบ เหมือนแบบว่าจะบอกว่าอะไรอะบางทีอะไอ้ปัญหาเรื่องความรักอะมันก็เป็นทุกข์ใช่ไหมมันก็ทำให้เราแบบไม่มีความสุข แต่ตัวคุณอาจจะแบบไปหาอะไรอย่างอื่นทำอะเพื่อที่จะแบบ fulfill ตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองแบบกลับมามีความสุขก็ได้นะคะไม่ใช่ว่าไปเคร่งเครียดตลอดเวลาแล้วมันหาความสุขอะไรไม่ได้เลย คือเหมือนกับว่าแยกประเภทแยกเป็นเรื่องๆไปอะเนาะ เป็นทุกข์เพราะความรักอะเราก็เป็นทุกข์เพราะความรักไปแต่ว่าเรื่องอื่นๆในชีวิตอะ มันยังมีอะไรให้เราสนใจมีอะไรให้เราทำ ยังมีสิ่งดีๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะให้เราไปเจอ ให้เราไปค้นพบค้นหาเนาะหรือว่าอาจจะ หาอะไรทำหางานอดิเรกอะไรทำอะนะคะเนาะ อย่าไปจมอยู่กับปัญหามากเกินไป นะคะ ต้องทำให้ตัวเองอะ มีความสุขมีความสดชื่นบ้างนะคะเนาะ นะ มีอะไรอีกหลายๆอย่างให้คุณไปทำ อย่าไปโฟกัสแต่ปัญหาอย่างเดียวนะคะ ถ้ามีโอกาสได้คุยนะ ก็คุยกันซะให้เรียบร้อยนะคะ เพราะมันอาจจะเป็นโอกาสเดียวนะที่จะแบบ ได้แบบเคลียร์กันแล้วก็โอเคถ้ามันโอเคก็ไปกันต่อแต่ถ้าไม่โอเคก็จบแยกย้ายนะคะ นะก็ใช้โอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์แล้วเนาะถ้ามีโอกาสได้พูดนะพูดไปเถอะสิ่งที่คุณต้องการ หรือว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรคุณพูดไปเถอะนะคะจะได้เข้าใจกันให้มากขึ้นนะเนาะ หรืออาจจะแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะอะ ชอบอะไรตัวเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็คุยกันสิแล้วเจอกันตรงกลางได้ไหมนะคะ โอเคถ้ายังสามารถจะเคลียร์กันได้อยู่อะนะบางท่านก็อาจจะ ได้เหมือนแบบ ปรับเปลี่ยนกันใหม่อะเนาะ ทีนี้มาดูวันกับตัวเลขนะคะอังคารพฤหัส อ๋อไม่ใช่อังคารพุธแล้วก็อาทิตย์นะคะ อังคารพุธอาทิตย์ตัวเลข736มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุลของคุณของเขา ตัว I ตัว Q ตัว X ตัว K ตัว V ตัว O ตัว P ตัว A ตัว G ตัว M ตัว U ตัว C ตัว S ตัว B ตัว E ตัว L ตัว I ตัว E แล้วก็ตัว D โอเคพลังงานในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะคะ